สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการกินทั่วไทยไปกับคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพามาที่นาเกลือพัทยานะคะ นี่เป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ป๋าเย็นตาโฟนะคะ ร้านนี้อยู่ข้างๆกับตลาดโพธิสารนะคะ เดี๋ยววันนี้เราอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นมาของร้านป๋าเย็นตาโฟ เดี๋ยวคุณรตีจะพาไปพบใครคนหนึ่งนะคะ เป็นป๋าตัวจริงนะคะ เดี๋ยวท่านจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวของป๋าเย็นตาโฟไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ภายในร้านป๋าเย็นตาโฟแล้วนะคะ อยู่ที่นาเกลือพัทยาค่ะ เรามาพบกับป๋าตัวจริงค่ะ วันนี้ป๋าขาสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือป๋าตัวจริงนะคะป๋าตัวจริงที่ร้านป๋าเย็นตาโฟป๋าคะร้านนี้เปิดมานานแล้วยังคะ
ครับ ครับ อ่าประมาณสี่ห้าปีนะครับ
ประมาณสี่ห้าปีแล้วนะคะ คือเปิดตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับครับผมครับผม
เปิดตรงนี้ และทีนี้โอ้โหดูที่เราพากันมานี่ใครๆก็แนะนำใครๆก็รีวิว มีอาหารอร่อยทุกเมนูนะคะ แล้วพิเศษสุดเนี่ยเอ่อคือมีไส้กรอกมีอาหารฝรั่งนะคะเอ่อแนะนำด้วยที่ร้านนี้ป๋าขาแนะนำหน่อยค่ะว่าเมนูที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะที่อร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
ทานโทษนะครับที่นี่มันมีหลากหลายนะครับหลากหลายมีเกือบทุกชนิดนะครับที่ที่ต้องการทานนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเมนูอย่างพวก signature นี่ก็จะมีพวกข้าวมันไก่ตอน
โอ้โห
นะครับ
signature ของร้านเลยใช่ไหมคะ
อ่า ครับข้าวมันไก่ตอนฝาเย็นเอ่อแล้วก็เย็นตาโฟหม้อไฟนะฮะข้าวขาหมู
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีผัดไทย
ค่ะ
ผัดไทยก็มีอีกที่เด่นๆก็มีข้าวคลุกกะปิ
อืม
นะฮะ ถ้าถ้าคนจีนมาชอบชอบก็โดยมากบะหมี่ฮกเกี้ยน
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ แล้วก็โกยซีหมี่
โกยซีมี
โกยซีหมี่นะครับอืม
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วจากถ้าทานนั้นเอ้ยมีพวกมีอีกหลากหลายนะฮะ
ค่ะ
นะจะมีก๋วยเตี๋ยว
อืม
เช่นเย็นตาโฟ
ค่ะ
ผัดแห้ง
โอ
เย็นตาโฟห้ม้อไฟเย็นตาโฟธรรมดาแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เออป๋าขาขอโทษนะคะถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยมาเนี่ยอยากกินประเภทแซ่บแซ่บภาพกับพวกเส้นหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเย็นตาโฟเนี่ยป๋าจะแนะนำเมนูอะไรคะ
แล้ว ก็พวกเส้นๆนะก็เช่นมีมีเอ่อต้มยำ
โอ้ต้ม
อ่าต้มยำนะฮะเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำ
โอ้แซ่บแซ่บเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ อ่าอ่าเส้นนะแล้วก็มีพวกผัดไทยผัดไทยเส้นแล้วก็ผัดไทยวุ้นเส้นนะฮะผัดไท้ย
โอ
ผัดไทยห่อไข่นะครับอืม
โอ้ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นชาวต่างชาติหรือคนจีนอย่างเงี้ยป๋าแนะนำเมนูอะไรให้เขาให้เขาลองชิม
อืม ก็จะมีจากหลักใหญ่ๆแล้วก็มี ข้าวมันไก่โกสันนะฮะเอ่อ้
โอ ข้าวมันไก
ข้าวมันไก่ครั่บข้าวมันไก่ตอนนะครับไก่ตอนที่มีมีเจ้าเดียวในพัทยานะครับ
ค่ะ เอ้าเหรอคะ
ในพัทยามีไก่ตอนอยู่เจ้าเดียวคือข้าว้
โอ
ข้าวมันไก่ที่ร้านป๋าเย็นตาโฟนะครับ
โอ้โห
ครับ แล้ว มี มันมีหลากหลายเรื่องอย่างเช่นยังมีบะหมี่ต้มยำบะหมี่ไก่ตอน
ค่ะ เอ่อ คนไทยทานได้ชาวต่างชาติทานดีใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
อย่างเมนูไก่ตอนเนี่ยป๋าบอกว่ามีเจ้าเดียวในพัทยาเฉพาะที่ร้านป๋าเย็นตาโฟเท่านั้นนะคะ
ครับครับ ครับครับที่เป็นไก่ตอนนะครับ
ที่เป็นไก่ตอนนะคะมีอยู่ร้านเดียวทีนี้ป๋าขาได้ยินว่าร้านนี้ก็มีไส้กรอกอร่อยหรือว่าอ่าเป็นเนื้อเป็นไส้กรอกเยอรมันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ที่ผลิตหรือปรุงโดยชาวเยอรมันแท้ๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะป๋าแนะนำหน่อยค่ะ
อ๋อครับตัวนี้นะฮะ ที่ร้านนี้ก็เป็นว่าเป็นเครือข่ายของร้านบีลักกี้นะครับ
อ๋อ
ที่อาขาย พวกไส้กรอกของเอ่อสูตรของเยอรมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีหลากหลายนะฮะหลากหลากหลายที่สินค้านะฮะ
อ๋อ
ถ้าอยากจะชมจริงๆก็ต้องพาไปร้านที่ ร้าน เอสเอส
ที่ที่ทำใช่ไหมคะเอ่อเช่นป๋าป๋าแนะนำนี่มีอะไรคะที่ทานอร่อยที่นี่
เอส ร้านร้านที่ อ๋อมันมีพวกเออ พวกเอ่อโคโคโคนคัดนะมันมีหลายหลายตัว
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีเช่นไส้กรอกเลือดไส้กรอก
โอ
อ่าพวกไอ้ลีออนเนอร์แล้วก็
้ ค่ะ
ไดซารามี่พวกนี้มันมีฮะ
โอ้ซาลามี่ก็มีนะคะ
มี ครับ
สำหรับอ่าเมนูหรือว่าไส้กรอกของเยอรมัน
แล้วก็พวกไส้กรอกอย่างเช่นไส้กรอกอย่างที่ ไอ้พวกชาวต่างชาติชอบซื้ออย่างเช่นชูบิกเซอร์วีลัส
ค่ะ
แฟรงค์ทวินแฟรงค์ฟลอเตอร์นะฮะแล้วแล้วก็พวกดี้บีซีเนอร์เนี่ยฮะ
โอ ค่ะค่ะค่ะหลากหลายนะคะ
มันมีหลากหลายครับนะฮะ นะแล้วก็วิวซอสเซจพวกนี้นะครับ
อืมเยอะแยะเลย
ไส้กรอกลูกวัวนะฮะ
เห็นไหมคะเนี่ยถ้าพูดถึงเอ่อ เรื่องอาหารนะคะมีทั้งประเภทเส้นแล้วก็ประเภทข้าว
อ่า
ที่ร้านป๋ามีหลากหลายเมนูให้เลือกนะคะของอร่อยอร่อยทั้งนั้นใช่ไหมคะป๋า
จะเป็น
คือสูตรนี้ได้มาจากไหนคะ
โอ้เป็นเบอร์
ขอขอขอพบสูตร <laughs> คือรุ่นต่อรุ่นไหมคะป๋า
อ๋อ ทีเดียวก็ก็ ใช่ฮะเรื่องเรื่องต่อเรื่องนะหาแล้วก็มีประสบการณ์ในชีวิตที่เคยทานเคยทาน
อ๋อค่ะนี่นะคะเอ่อแล้วทีนี้พอทำตรงนี้จะมีรุ่นต่อไปไหมคะป๋า จะมีรุ่นต่อจากป๋าไหมคะว่า
ก็น่าจะมีนะมีน่าจะมีฮะเพราะมันมันมันเป็นพื้นที่ของเราอยู่แล้วนะอืม
น่าจะมีรุ่นต่อไปนะคะ อ๋อเป็นพื้นที่นะคะของป๋าอยู่แล้วตรงเนี้ย
ครับครับ ครับ
อาหารอร่อยทุกอย่างร้านก็ร่มรื่นเห็นไหมคะที่นั่งกว้างขวางเนี่ยร่มรื่นไปหมดเลยค่ะเป็นสวนนะคะ
ครับผม
ทำเลดีมาก
ครับอืม
และทีนี้ถ้าป๋าจะแนะนำเอ่อคนที่จะเดินทางมาหรือเอ่อไปมายังไงสะดวกที่สุดเดินทางมายังไงคะมาที่ร้าน
มาที่ร้านนะฮะมา
ค่ะ
มาทางซอยโพธิสารก็ได้นะครับหรือจะมาทางถนนพระยาเหนือนะฮะ
อ๋อ
ถนนพระยาเหนือแยกแยกปริญญานะฮะไอ้หัวมุม และเส้นมาพระยาเหนือเนี่ยฮะเป็นมาวิ่งสายสามเส้นสุดเส้นทางเลยครับถึงโพธิสารนี่เจอเลยครับทันทีครับ
อ๋อค่ะ เจอเลยใช่ไหมคะเจอเลยนะคะ
ฮะสายสามนะฮะ ครับผม
ถ้ามาอ่าถนนพัทยาสายสามก็คือวิ่งมาจนสุดสายเลย
ครับตรงอย่างเดียวนะครับตรงมาอย่างเดียวนะครับตรงมาตั้งแต่โพธิสารเนี่ย
ตรงมาอย่างเดียวเลยนะคะ
ฮะสุดสุดก็เจอเลยครับ
ก็เจอเลย ค่ะ หรือเข้ามาทางสุขุมวิทอ๋อป้ายใหญ่มากใช่ไหมคะน่ะเห็นไหมคะ
ป้าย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 ใหญ่มากครับป้ายใหญ่ ครับ แล้วถ้าถ้าเข้ามาทางสุขุมวิทนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเข้าทาง เออหน้าวัดหนองใหญ่นะฮะ
อ๋อ
อ่าข้างๆโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยตรงเข้ามาเลย
ค่ะ ค่ะ ตรงเข้ามาเลย
เข้ามาประมาณสักเอ่อห้าร้อยเมตรก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงเลยครับ
อ๋อเห็นไหมคะ
จากโพธิสารนะเลี้ยวซ้าย
คือไปมาง่ายนะคะไปมาง่ายมากนะคะ
ง่ายมากครับง่ายมากครับ ครับ
เนี่ยมีเมนูหลากหลายเห็นไหมคะที่ป๋าแนะนำเนี่ย เมนูเยอะอ๋อ
ของหวานก็มีนะครับของหวาน
เดี๋ยวป๋าบอกว่ามีของหวานด้วยมีเมนูของหวานนี่ค่ะป๋า
ครับ ของหวานของหวานครับ
อะไรแนะนำบ้างคะ
ตัวนี้นะครับไอ้ ไอ้บัวลอยน้ำขิงนะครับบัวลอยน้ำขิงข้างในเป็น้ไส้ไส้งานะครับไส้งา
โอ อ๋อเป็นไส้งา อ
ครับผมแล้วก็บัวลอยไข่หวานฮะที่
ืม ค่ะ
ขายดีดีที่ดีมากมากเลยบัวลอยไข่หวาน
โอ้ขายดีมากๆ
ครับผม
ทำเองไหมคะป๋า
อันนี้ทำเองครับ
ทำเอง
แล้วแล้วพวกสีเสือที่ตามบัวลอยเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราไม่ใช่สีพวก ไอ้ที่วิทยาศาสตร์นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใช้ผลไม้ที่เป็นสีนี้ทำเองเลยครับ
อ๋อ คือสีจากดอกไม้จากผลไม้
ครับผมใช่ครับใช่เลย
นะคะจากในของหวานนี่ค่ะในในอ่าบัวลอยนี่นะคะ
ครับ ครับผมครับ
โอ้ น่าทานทุกอย่างนะคะ
ทำเองทำเอง แล้วก็มีรสช่องวัดเจด นะครับ
ลอดช่องวัดเจดโอเค
ครับวัดเจดนะครับแล้วก็
เอาวัดเจด
วัดเจดครับ
ลอดช่องวัดเจด
ครับ
นะคะ
แล้วก็มีขนมปังน้ำแดงนะที่เป็นเอ่อ
โอเค อ๋อ
ขนมปังไอ้ใส่น้ำแข็งใสเนี่ยโบราณโบราณโบราณเก่าๆสมัยเก่าๆนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ โอ้ยน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ขายดีนะฮะ
ส่วนน้ำล่ะคะป๋าเนี่ยเมนูเหล่านี้
น้ำมีเครื่องดื่มเครื่องดื่มมีน้ำกระเจี๊ยบมีลำไยมีโอเลี้ยงมีเก๊กฮวย
เครื่องดื่ม ว่าต้มเองทำเองทั้งหมด
ทำเองหมดครับทำเองหมดครับไม่ไม่ได้ซื้อนะฮะ
โอเคค่ะ โอ้ยดีดีค่ะ นี่นะคะ เมนูหลากหลายให้เลือก
ครับ
เมนูเครื่องดื่มน้ำดื่มนะคะ
ไอ้ผม
แล้วก็เมนูของหวานนี่ค่ะ ส่วนเมนูเส้นเมนู ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่มีเมนูแนะนำแล้วก็เป็น signature ของร้านด้วย
ครับผมครับ
นะคะ สรุปว่า signature ของร้านนี่คือตัวไหนคะป๋า
สองตัวนะฮะหม้อ ก็หม้อไฟกับไอ้เย็นแบบ
เย็นตาโฟหม้อไฟ
หม้อไฟกับข้าวมันไก่นะฮะ
กับ
แล้วก็ข้าวข้าวมันไก่ไก่ตอนนะครับที่
ข้าวมันไก่ตอนโกสัน
ครับ ครับ
นะคะ นี่คือ signature ของร้าน ถ้ามาแล้ว
ครับ
ขาดไม่ได้ใช่ไหมคะป๋าต้องสั่งมาชิม
อ่ามันมาไม่ถึงเนี่ยมาไม่ถึง <laughs>
โอ้ป๋าบอกว่าถ้าสองเมนูนี้ถ้ามาแล้วไม่สั่งเนี่ยคือเหมือนมาไม่ถึงร้านป๋าเย็นตาโฟใช่ไหมคะ
ครับผมครับครับ
โอเคค่ะ เราได้ทราบแล้วนะคะ อยากมาแล้วใช่ไหมคะ เปิดทุกวันไหมคะป๋า
ทุกวันไม่มีวันหยุดราชการไม่มีวันหยุดครับ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตั้งแต่เวลา
ปีใหม่ สงกรานต์ปีใหม่ แปดโมงครึ่งนะถึงถึงห้าโมงห้าโมงครึ่งครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะคะ
ครับ มีวันหยุดครับไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดราชการครับไม่มี
นะคะใครจะมาวันไหนเลือกมา
มันนักขัตฤกษ์ต่างๆก็ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดค่ะนะคะมาได้ทุกวันทุกเวลาระหว่างนี้แปดโมงครึ่งถึงบ่ายห้าโมงครึ่ง
ครับผม
ที่ร้านป๋าเย็นตาโฟนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณป๋ามากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ
ครับครับ ครับผมครับ
ช่องคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนก็ขอขอบคุณป๋ามากค่ะ
ครับครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับครับ
สวัสดีค่ะ